ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ใช้กับสิ่งตรวจประเภทสารคัดหลั่งทางน้ำลาย เตรียมตัวก่อนการทดสอบ เตรียมนาฬิกาจับเวลา ถุงขยะ ล้างมือให้สะอาด และทำความสะอาดโต๊ะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ นำชุดการทดสอบออกมา ขนาดบรรจุหนึ่งชุดทดสอบประกอบด้วย กล่องบรรจุผลิตภัณฑ์ หนึ่ง กล่อง คู่มือการใช้งาน หนึ่ง ชิ้น ไม้สวอปน้ำลาย หนึ่ง ชิ้น อุปกรณ์ทดสอบ หนึ่ง ชิ้น หลอดสกัดและน้ำยาสกัด หนึ่ง ชิ้น ถุงขยะ หนึ่ง ชิ้น อ่านคู่มืออย่างละเอียด ตรวจสอบวันหมดอายุก่อนทำการทดสอบ เริ่มการทดสอบ เปิดบรรจุภัณฑ์และนำอุปกรณ์ทดสอบออกมา คลายเกลียวฝาปิดของหลอดสกัดหมุนทวนเข็มนาฬิกา ใส่ด้านล่างของหลอดสกัดแอนติเจนเข้าไปในรู นำไม้สวอปที่ฆ่าเชื้อแล้วออกจากบรรจุภัณฑ์ สอดปลายอ่อนของไม้สวอปที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเข้าไปในปากและลิ้น เพื่อเก็บน้ำลายประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาที จนปลายอ่อนนั้นเต็มไปด้วยน้ำลาย ใส่ตัวอย่างไม้สวอปลงในหลอดสกัด หมุนไม้สวอปประมาณ สิบ วินาที แล้วกดหัวไม้สวอปกับผนังหลอดสกัด สาม ครั้ง เพื่อปล่อยแอนติเจนในไม้สวอป ขันฝาของท่อสกัดตามเข็มนาฬิกาให้แน่น คลายเกลียวฝาสีขาวขนาดเล็กที่ด้านบนของหลอดสกัด จับหลอดสกัดในแนวตั้งและหยดตัวอย่างลงในหลุมอุปกรณ์ทดสอบ จำนวน สอง หยด และเริ่มจับเวลา อ่านผลนาทีที่ สิบห้า อย่าอ่านผลลัพธ์หลังจาก สามสิบ นาที อ่านผลการทดสอบ ผลบวก ผลลบ ไม่ถูกต้อง ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจใช้แล้ว เติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในหลอดสกัดเชื้อ กรุณาเก็บวัสดุที่ใช้แล้วทั้งหมดลงในถุงขยะเพื่อการกำจัดอย่างเหมาะสม ชุดทดสอบสามารถทิ้งร่วมกับขยะในครัวเรือนทั่วไป ตามระเบียบที่บังคับใช้ในท้องถิ่น